สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคมกับเราสองคนในวันนี้ ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่นความถี่ FM 107.25 MHz กับดิฉัน นางโชติกาพุ่มเมือง นักวิชาการประกันสังคม 4 และนางสุวิดาเอื้ออำนวย นักวิชาการประกันสังคม 4 ซึ่งเราทั้งสองคนได้รับมอบหมายจากนางอาภรณ์แววสอน ประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ให้มาแจ้งข่าวสารและประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานประกันสังคม ให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ นายจ้างมีหน้าที่ยื่นแบบขึ้นทะเบียนกองทุนเงินทดแทน และกองทุนประกันสังคม ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่มีลูกจ้างตั้งแต่1คน โดยให้นายจ้างยื่นแบบขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานประกันสังคม ณ ท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่นะคะ นายจ้างต้องเตรียมเอกสารประกอบการขึ้นทะเบียนดังนี้ 1. แผนที่ตั้ง และภาพถ่ายของสถานประกอบการ 2. หลักฐานแสดงตัวนายจ้าง 3. หนังสือมอบอำนาจ 4. หนังสือสัญญาเช่า หรือหนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่ หลังจากที่นายจ้างได้ขึ้นทะเบียนได้เรียบร้อยแล้ว จะได้รับเอกสารดังต่อไปนี้นะคะ คือ 1. หนังสือแจ้งผลการขึ้นทะเบียนที่ระบุเลขที่บัญชี ซึ่งจะเป็นเลขเดียวกับกองทุนประกันสังคม เพื่อใช้อ้างอิงในการติดต่อ 2. ใบประเมินเงินสมทบ เพื่อแจ้งให้นายจ้างทราบถึงจำนวนเงินสมทบ ที่จะต้องจ่ายเข้ากองทุนเงินทดแทน และวันที่ครบกำหนดชำระ 3. หนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียน กองทุนเงินทดแทน คือกองทุนที่จ่ายเงินทดแทนให้แก่ลูกจ้างแทนนายจ้าง เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ ตายหรือสูญหาย สูญเสียอวัยวะ หรือสูญเสียสมรรถภาพในการทำงานของร่างกาย อันเนื่องมาจากการทำงานให้แก่นายจ้าง เงินสมทบคือเงินที่นายจ้างจ่ายเข้ากองทุนแต่เพียงฝ่ายเดียว ซึ่งจะเรียกเก็บจากนายจ้างเป็นรายปี โดยประเมินจากค่าจ้างที่นายจ้างจ่ายให้ลูกจ้างทั้งปีรวมกัน คนละไม่เกิน 240,000 บาทต่อปี คูณกับอัตราเงินสมทบของแต่ละประเภทกิจการของนายจ้าง ระหว่างอัตรา 0.2 ถึง 1% กองทุนเงินทดแทน จะเรียกเก็บเงินสมทบจากนายจ้างเป็นรายปีปีละ1ครั้ง โดยในปีแรกนายจ้างจะต้องจ่ายเงินสมทบ ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่มีลูกจ้างตั้งแต่1คน สำหรับปีต่อๆไป จ่ายภายในเดือนมกราคมของทุกปี ซึ่งลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครอง ทันทีนับตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำงานให้กับนายจ้าง นายจ้างสามารถจ่ายเงินสมทบ กองทุนเงินทดแทน ได้ดังนี้ 1. ณ สำนักงานประกันสังคม 2. ทางไปรษณีย์ 3. ทางเคาน์เตอร์ธนาคาร หรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-payment กองทุนประกันสังคม คือการสร้างหลักประกันในการดำรงชีวิตให้กลุ่ม สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อรับผิดชอบในการเฉลี่ยความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ ตาย สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และว่างงาน เพื่อให้ได้รับการรักษาพยาบาลและมีรายได้อย่างต่อเนื่อง นายจ้างจึงมีหน้าที่หักเงินสมทบในส่วนของลูกจ้าง และนำส่งส่วนของนายจ้าง ในจำนวนเงินเท่ากับเงินสมทบของลูกจ้าง พร้อมจัดทำเอกสารตามแบบสปส. 1-10 ส่วนที่ 1 และสปส. 1-10 ส่วนที่ 2 หรือส่งข้อมูลเงินสมทบผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นายจ้างต้องชำระเงินสมทบภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป โดยมีช่องทางการชำระเงินดังนี้ 1. ณ สำนักงานประกันสังคม 2. ผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทย และธนาคารกรุงศรีอยุธยา 3. ผ่านระบบ e-payment หากท่านมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ศาลากลางชั้น 4 หรือติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055 252 960 055 245 020 และเบอร์มือถือ 084 438 1870 ในวันและเวลาราชการ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว เราจะกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในคราวหน้ากับข่าวประกันสังคมนะคะ สวัสดีค่ะ